นี่คือ After Yum Shop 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 วัตถุดิบหลักที่ขายคือนี่ค่ะ น้ำยำปรุงรสของ After Yum ไงที่เขารีวิวกันไปเยอะๆ
ปูสดนะอร่อยขอลองหอยด้วย
อ่ะลองหอยดูสิ
ลองหอยนะ
ขาวไหม
อย่าไปแนวนั้นสิ
ทำไมกินหอยตาเหลือก
โอ้ ถ้ากินถ้าดูดหอย
เฮ้ย
รู้เลยว่าชำนาญ เฮ้ย
อืม
ยำแซลมอน
อืม อืม เด็ก
อ่ะ
คือมันอร่อยในน้ำยำเขาแล้วน้ำยำเขาสามรสเลยนะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เปรี้ยวเค็มหวาน
อ๋อเปรี้ยวความหวาน
มึงนี่หาเรื่องอีกแล้วนะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel แล้ว คุณผู้ชมขาวันนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยา
อ่ะฮะ
นะคะก็อยู่พัทยากินอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ
ต้องกินยำไง
มันฉลาดมาก
ใช่ไหม
อยู่พัทยากินอย่างอื่นไม่ได้คุณผู้ชมต้องกินยำแต่ทำไมคุณผู้ชมก็จะโอ้ย
เออ
อีกแล้วหรอก็กินร้านเดิมๆซ้ำๆประเด็นจริงๆอะเขาไม่อยากจะรีบกลับมาถ่ายเร็วขนาดนี้เว้นไว้สักอย่างน้อย3
ครับ
เดือน 4 เดือนแล้วค่อยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ฮะ
แต่ว่าเผอิญร้านยำร้านนี้เขามาเปิดช็อป
ฮะ
นี่เป็นตึกใหญ่โตคุณผู้ชม เรียกได้ว่าวิวัฒนาการพัฒนาการของร้านยำร้านนี้นะคะ
เป็นช็อป
คือมาแรงแซงทางโค้งแล้วก็ทำทีทำท่าว่าจะเป็นร้านยำร้านแรกที่จดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ
โอ้โห
เวอร์ไหม
อลังการร้านแตก
เอาจริงๆตอนแรกอะเขามองก็เฉยๆมันใกล้ปีใหม่แล้วไงเราก็รู้สึกว่าเราอยากหยุดแล้ว
อ่า อืม
พี่แมว ถือมาเห็นรูปเขาเปิดร้านถือมา
อืม
นี่ดูดิเขาเปิดช็อปด้วย
เป็นบริษัท
เอ้ยทำไมไม่ไปถ่ายล่ะเขาบอกก็เลยเอาไปถ่ายก็ได้ก็อันนี้ค่ะก็เลยต้องมาถ่ายตามใจพี่แมวฮะ ฮะ
กูเหรอ โอ้โห
คุยเยอะ
กูเห็นใบมาปั๊บอยากมากินแล้วนี่
เอ้าไอ้ยะ
ไอ้บ้านไฟไหม้
ให้บ้านกูก็บ้านมึง
อ๋อ
จะเล่นอะไรเราคิดกันดีๆ
อ๋อ อ๋อ
เราจะไม่มีที่ซุกหัวนอน
เออโอ้ยอยากมากเลยร้านอะไรนะ
แล้วก็ ขับ After Yum ไง
After ยำ
After Yum เปิด After Yum Shop คุณผู้ชม
สุดยอดมากเลย้
โอ นวดให้คนขับหน่อยโอ้
เออชุดงาม
นะคะวันนี้เราก็เลยยกพลกันมามีเด็กฝึกงานที่ช่อง guzjung jiraa ฝากมาด้วยหนึ่งคนนะคะนี่
อืม
สวัสดีครับ
น้องเชน
อืม
วันนี้เขามามีเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมคืออย่างนี้พอมอสรู้ว่าเราต้องมาถ่าย After Yum คุณผู้ชมรู้ว่าสีประจำ After Yum คือสีอะไร
สีแดง
สีแดง
อ่า
มอสก็กลัวไม่อินเทรนด์
อืม
นี่ค่ะ
อืม
นับ1 2 3แล้วเราไปดูพร้อมกัน1 2 3
ด
แทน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 
ยา
นี่แล้วคุณผู้ชมเห็น shop ข้างหลังไหม คือเขาเลือกโทนสีเดียวกันไปให้ช่างทำเลย
นี่
ขอเป็นโทนสี After Yum ครับเพราะวันนี้จะมาถ่าย After Yum Shop
เออ
โอ้โห คุณผู้ชมบอกก่อนนี่พอดีเราอยู่ตรงนี้พอดีมันเห็นง่าย After Yum Shop อยู่ตรงนี้นะคะเขาเปิดอยู่ตรงข้ามกับร้าน After Yum ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันคาวเทคคุณผู้ชมเห็นปั๊มน้ำมันคาวเทคไหม นี่อยู่ตรงข้ามกันนะคะแต่อย่าหาเดินนะคะถนน8เลนนะคะคุณผู้ชมอย่าหาเดินนะคะ
ให้วิ่งเอานะครับเพราะว่ารถเยอะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรถเยอะ
วิ่งเอาจะปลอดภัยกว่า
ใช่มึงนี่มันแนะนำดีตลอดเลย
ผม วิ่งเอาดีกว่า
นะคะ
ครับผม
มึงปังตลอดคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันดูวิวัฒนาการอ่ะเป็นร้านยำร้านแรกที่มี shop เป็นของตัวเอง
เออ
ที่ไม่ได้ขายยำมาคุณผู้ชมไปเดี๋ยวไปดูกัน มา คุณผู้ชมคืออยากจะโชว์ความอลังการอ่ะแต่ว่าถ้าจะโชว์ความอลังการต้องไป insert กลางถนน นะคะซึ่งรถ เพิ่งผ่านไปอาจตายได้นี่คือ After Yum Shop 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 อย่างที่บอกว่าอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันคาวเทคซี่ข้างในมีร้าน After Yum นะคะตรงนู้นเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างหน้าคุณผู้ชมมี station ยำวางเอาไว้เป็น feel แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นแบบให้คิดถึงร้าน After Yum แต่ว่าไม่มีการยำที่นี่นะคะอันนี้เป็น mock up หมดเลยคุณผู้ชมแต่เขาก็มี feel แบบตะหลิวตะเหลวอยู่นะหรือว่าเขามียำสาธิตที่นี่ไม่รู้มาค่ะนี่สวัสดีค่ะนี่วัตถุดิบหลักที่ขายคือนี่ค่ะ น้ำยำปรุงรสของ After Yum ไงที่เขารีวิวกันไปเยอะๆแล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเอาอันนี้เป็น กระเทียมเจียวปรุงรสตรา After Yum โอ้โหขายทุกอย่างเลยแม่แต่งกูขายทุกอย่างเลยตรงนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะคุณผู้ชมก็คือหลักๆมีน้ำยำปรุงรสน้ำปลาร้าแล้วก็กระเทียมแล้วก็มี Select Tuna After Yum ด้วยใช่ไหมครับมีอยู่4อย่างเนาะตอนนี้มีอยู่4อย่างไหนบอกราคาหน่อยค่ะ
น้ำยำ149
น้ำยำ 149 ปลาร้า 89 กระเทียมเจียว
ก็ปลาร้า 89 กระเทียมเจียว 49 ทูน่า
49ทูน่า60นี่
ใช่ค่ะ
ราคานี้นะคะคุณผู้ชมเอาเรามาดูพามาดูบรรยากาศ After Yum Shop อะไร
กูไม่ใช่อาทิตย์มาดูเฉย
อ๋อแล้วอุ้ยเขามีเป็นฉากไลฟ์สดตรงข้างหลังเพราะว่าเขาไลฟ์สดขายในเพจ After Yum ด้วย
หล่อ
ใช่
เลิศ
นะคุณผู้ชมอ่ะมาดูแล้วเดี๋ยวก็ซื้อกลับไปซะหน่อยนะสักนิดสักหน่อยเผื่อแบบว่าไปติดทำคอนเทนต์นะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ After Yum ปั๊มน้ำมันคาเท็กซ์ ทำอะไร อะไรทำอะไรอ่ะ
ซื้อติดไปหน่อย
ซื้อติดไว้หน่อย
เฮ้ย
มึงจะเปิดร้านยำเหรอ
ไม่ใช่เอาขวดนี้ไอ้นี่ขวาง
อ๋อ เอาคนนี้เนาะ
เออ
พวกนี้มันขวาง
เอาขวดข้างใน
อ๋อโอ้ย
เออ
ไม่เคยผิดหวังกับพี่แมวจริงๆค่ะ
ชอบ
คุณผู้ชมมาช้า ลงมาถึงคิวแล้วขอโทษนะคะขอบคุณพี่ที่รับจองคิวด้วยนะคะนี่นะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมเราจองคิวรอบ 5:30มานะคะนี่เราก็ได้ลงโต๊ะพอดีเลยรอบ 5:30เมื่อกี้ ลงรถมาช้าลงปุ๊บถึงเลย นี่นะคะตอนนี้เป็นช่วงแบบเรียกลงโต๊ะลงคิวอยู่นะคะ คุณผู้ชมขาอาหารมาแล้วนะคะคอนเซปต์ของพี่แมวเหมือนเดิมคือ
อือฮึ ถึงก่อน
ไม่สนหอสนตอไม่สน insert ใดๆ หิวกูจะกินนี่เขาไม่ใช่เพิ่งกินตอนนี้นะเขากินตั้งแต่ไก่เกยอะไรมาหมดแล้วนะเขากินเลยเอางี้เอาง่ายๆข้าวเหนียวเต็มถุงเลยอยู่ครึ่งถุง คุณผู้ชมขาก่อนที่เราจะกินโอ้โหมื้อนี้มีทั้งไก่ทอดมีทั้งข้าวเหนียวมียังยำที่มันจะโซเดียมเยอะเราก็ต้องกินอะไร คุณผู้ชมบอกกินคินดู
อืม
คุณผู้ชมขาคินดูดีจริงๆแต่วันนี้เรามีสิ่งที่ดีกว่า
อา
พัชชาฟึบขึ้นเป็นรูปตรงนี้ปลิ้งคุณผู้ชมขาคินดูของเราออกคินดู Plus มาแล้วคินดู Plus คืออะไรคือตัวเดิมนะคะที่บล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญแล้วดีท็อกซ์แต่เพิ่มเติมมาให้คุณผู้ชมคือ
ครับ
คุมหิว
อ่า
คุมหิวในที่นี้ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมกินปุ๊บ
อืม
กินยำไม่ได้เลยอู้กายอิ่ม
อืม
ไม่ใช่กินเหมือนเดิมแต่พอกินยำเสร็จระหว่างมื้อคุณผู้ชมจะไม่กินจุกจิก
อืม
มื้อย่อยๆ
ถูกต้อง
ไม่กินจุกกินจิก
มันจะไม่กินจุกกินจิก
อืม
เราพยายามมากที่จะไม่ทำให้เราอิ่มก่อนที่จะกินข้าวอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยากให้ enjoy eating อยู่เหมือนเดิมแต่ว่ากินจุกจิกระหว่างมื้อหายไป
อ่า เบนซ์พรทิตาหายไป กินจุ๊บจิ๊บ
กินจุบจิบ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บ
กินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบเดี๋ยวก็ชงให้กูเหนื่อยตลอด
จิ๊บหายไปเลย เออ
และที่สำคัญเรามีนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นการลดบวมโซเดียม
อือฮึ
โดยใช้สมดุลไอออน
อืม
ดังนั้นเวลาเรากินยำ
ครับ
ที่มีโซเดียมเยอะกินน้ำจิ้มต่างๆที่มีโซเดียมเยอะเราจะไม่บวม
ใช่
นะคะใช้หลักการของสมดุลเกลือแร่เข้ามาช่วยในการขับโซเดียมคุณผู้ชมที่พูดทั้งหมดใน
อืม
Kindu Plus เพิ่มเติมเข้ามาให้ราคาเท่าเดิมค่ะ
<chuckles> กดรัว
สั่งของได้แล้ววันนี้ค่ะแต่ว่าเริ่มส่งของหลังจากวันที่6มกราคมเป็นต้นไป
ๆครับผม
ของพร้อมแล้วไม่ใช่ pre-order ค่ะแต่ว่าขอส่งหลังปีใหม่เพราะว่าช่วงปีใหม่ขนส่งปัญหาเยอะ
อืม
เดี๋ยวของหายเดี๋ยวของตกหล่นเขาเอาขี้เกียจมานั่งมีปัญหานะคะ
ใช่ ไม่ต้องไปตามของกัน
แล้วสำหรับผู้ชมที่ซื้อคินดูเก็บไว้
อืม
แล้วบอกว่าอ้าวของใหม่มาดีกว่าเดิม
อืม
แล้วของฉันล่ะผู้ชมขาคินดูจะไม่ผลิตอีกแล้ว
อืม
แล้วคนที่มีอยู่มันคือของหายากหายากยังไง
อืม
คินดูที่มีอยู่เดิมกับคินดูพลัสไม่ overdose สามารถกินมื้อก่อนอาหาร2เม็ดเลยก่อนอาหาร
ทานร่วมกันได้ อ่า
เห็นผลมากกว่าเดิม2เท่า
อืม
แต่ที่เราไม่ผลิตมา2อย่างเดี๋ยวงงแต่ไม่
ครับ อืม
overdose ค่ะ
ครับ
ไม่ overdose ตัวดีท็อกเราใช้ตัวใหม่
อืม
ตัว block burn ตัวแบบคุมหิวโซเดียมเป็นนวัตกรรมใหม่
อืม
ตัวเดิมที่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมแต่เราไม่เอามาใช้ซ้ำ
ครับ
เพราะเรามั่นใจว่าต้องมีคนกักตุนไว้เยอะ
อ่า
สามารถเอามาทานคู่กันได้เลยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น2เท่า
ทานร่วมกันได้ อ่า
แล้วก็ไม่ได้ปวดท้องหนักแบบโอ้โห2เท่าแล้วจะปวดท้องมากไม่ใช่นะคะประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นคือ
อ่าอ่า เหมือนเดิม
block
ครับ
burn นะคะแล้วก็คุมหิวสั่งได้แล้วค่ะวันนี้
คุมหิว
Line แอดตรงนี้พร้อมกับกระจังตั้งใจทำเป็นของขวัญให้กับทุกคนจริงๆเป็นของขวัญปีใหม่พูดเลยว่าพอคินดูเดิมตอนแรกเริ่มเลยขายอะแทบไม่มีกำไรเลยคุณผู้ชม
อืม
กำไรมันมาหลังจากที่ volume มันเยอะ volume เยอะต้นทุนมันต่ำลงเราเพิ่งมีกำไรพอมีกำไรปุ๊บมาระยะหนึ่งเราก็คุยกันว่าเราอยากจะให้ของขวัญคืนกลับไปกับคุณผู้ชม
ครับ อืม อืม
นะคะดังนั้นราคาเดิมเพิ่มเติมคือที่เขามาบอกมา
อืม
ครบจบทุกปัญหาหุ่นปัญหารูปร่างไม่มีอีกแล้วที่จะครบเท่านี้แล้ว1 กล่อง15แคปซูล
ครับ อืม
ราคานี้ไม่มีค่ะไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีมีที่ไหนเอามาบอก
เออ
ก็จะได้รู้เอาไว้เท่านั้นแหละว่ามีแต่เท่าที่คิดตอนนี้จับแมงวันกิน
เออ
ความพิเศษความพิเศษ
แล้ว
กินอาหารก่อนเดี๋ยวเสียมารยาทไงอ่ะ
เสียมารยาท
นี่ไงล่ะยังไงล่ะ
กินแมงวันอ่ะ
ยังอีกยังไม่ add ไลน์กันอีกคุณผู้ชมขา
<chuckles>
ล็อตแรกมาแค่ 10,000 กล่องนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราเปิด pre-order ไปไม่ได้ pre-order เราเปิดขายไปแล้ว1วันหมดไปแล้ว 3,000 นะคะตัวแทนเอาไป500 3,500 แล้วนะคะ
ครับ
แบบยังไม่ได้ broadcast ยังไม่ได้อะไรเลยเหลืออีกแค่ 6,500 ที่จะส่งรอบวันที่ 6 นี้ก็ลองดูกันนะคะเขามามั่นใจว่าปังจริงปัวจริงนะคะแล้วก็ไม่น่าจะครบเท่านี้อีกแล้วไม่มีที่ไหนนะคะอ่ะซุ่มกันมาหลายเดือนนะคะ
อืม อืม
6-7 เดือนกว่าจะได้เป็นคินดูพลัสมา หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราสั่งยำมา
ครับผม
คืออย่างนี้ปกติถ้าเข้ามาเองกับตอนนี้เราก็จะสั่งอะไรไม่เยอะแล้วเป็นอาจจะเป็นยำรวมแต่วันนี้พี่แมวมาด้วย
อืม อืม
แล้วเป็นครั้งแรกที่แมวมากิน After Yum เราอยากให้เขาลองหลายๆเมนูนี่คือยำแซลมอนค่ะเรามีแซลมอนหมูยอไข่เค็มมียำรวมซึ่งรวมทุกอย่างในร้านไว้แล้วก็กุ้งแก้วแช่น้ำปลาซึ่งยืนหนึ่งใครก็บอกว่าที่นี่ยืนหนึ่งนะคะ
ครับ อืม ต้องสั่ง
ต้องสั่ง เมื่อกี้รออยู่บนรถพี่แมวถามว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้แบบคิวมันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
นี่มาตอนตลาดวายแล้วนะ
รอ
ตอนพีคๆเชื่อไหมว่าเขาเปิดร้าน
อืม
4 โมงเย็น
อืม
คนมาต่อคิวตั้งแต่กี่โมงอะให้ทาย
เที่ยง
4 ทุ่มของวันก่อนหน้า
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
โหคิวพอๆกับตรวจโควิดเลยเนี่ย
ถูก 4 ทุ่มของวันก่อนหน้าแล้วก็มานอนอยู่จนถึง 4 โมงเย็นรับคิวแรก
เออ โหชีวิตของการกินยำจะลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แหละมันลำบากขนาดนั้นนี่คือตำนานของร้านยำ
เออ เออ
After Yum อ่ะ
เมืองไทยเลย
เอกลักษณ์เลยนะต้องกินนะ
อืม อืม
ใบสะระแหน่ของที่นี่อยากให้ได้ชิม
โหชีวิตกูขับรถมา 200กว่าโล
ยอก นี่ยำรวมกันเลือกได้เลยว่าอยากกินอะไร
อ๋อ กินนี่ก่อนปูก่อน
อ่ะไปปูไป
ปูปู
บอกเลยนะช่วงนี้ปูม้าหายากนะ After Yum มีปูม้านี่ถือว่าปังนะ
ปูนะ ชมขออนุญาตปูก่อน อืมปูสดนะอร่อย
ดูดปูยังขนาดนี้
ครับ
ดู
ขนาดไหน
จะขนาดไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อะไรล่ะดูนิ้วจะขนาดไหน
เฮ้ย พอได้โอเค ก็ยังอยู่
อืม
โอ้ตกใจเลยเมื่อกี้
อืม
โอ้โห
ใจว่า
มันควรจะไปแนวแบบดูดปูขนาดนี้
อืม
ดูดปลาหมอสีจะขนาดไหน
อ๋อ
โอ้โห มึงมาแบบตกอกตกใจยังไงรสชาติ
อืม อร่อยนะอร่อย เดี๋ยวนะขอซดน้ำยำเลยได้ไหม
ไม่ได้
บ้วนใจ
โอ้โหแม่ใส่แมสนะ
อร่อย
อร่อยไหม
ปูถือว่าดีปูถือว่าดีขอลองหอยด้วย
อ่ะลองหอยดูสิ
ลองหอยนะ
ขาวไหม
อืมอย่าไปแนวนั้นสิ
ทำไมกินหอย
อืม
โอ้
ตาเหลือก
ถ้ากินถ้าดูดหอย
ฮะเฮ้ย
รู้เลยว่าชำนาญ
ชอบกินหอยแครง คุณผู้ชมได้
หอยเหรอ
อืม จริง
อุ้ยถ้า อยากให้ได้ยินเสียงอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อืมหอยได้หอยได้หอยได้
หอยได้เหรอ
หอยได้อร่อยอร่อย
รสชาติน้ำยำเป็นไง
ก็อันนี้ยำแบบปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้า
อ่าไม่ฉุนปลาร้าปลาร้าน้อย
ปลาร้าเขาอ่ะจะเป็นปลาร้าที่ไม่เหม็น
อืม อืม
อาจจะ feel ให้เค็มนิดนึงนัวหน่อยนึง
อ่า อ่า
แต่ปลาร้าต้มยำจะไม่เหม็น
แต่ไม่ได้ส่งกลิ่นปลาร้าชัดเจน
feel แบบลูกท่านทูตกินได้
ถูกต้อง
ใครเป็นลูกท่านทูตมากินได้
ได้ได้ได้
อันนี้คือกุ้งสด
กุ้งที่อยู่ในนี้
เอาล่ะ ก็คือ มึงชิมยาวเลยนะ
อ่า
มึงไม่แบบชิมเว้นให้คนอื่นกินต่อ
ไม่ไม่ไม่
มีช่องที่เม่ามอย
ไม่ แมวเฮ้ยมีคนบอกให้เปลี่ยนเป็นแมวมอย
อ่า อ่า อืม เด็ดคือมันอร่อยในน้ำยำเขาแล้วน้ำยำเขาสามรสเลยนะ
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนะ
ไม่ใช่ เปรี้ยวเค็มหวาน
อ๋อเปรี้ยวเค็มหวาน
มึงหาเรื่องอีกแล้วนะ
ไม่ไงก็มีเปรี้ยวอยู่ด้วยไง
และคือเขาว่าใครแบบอยากได้เปรี้ยวเพิ่มเขาฝานมะนาวมาให้ สามารถที่จะเอามะนาวอ่ะ
บีบในนี้ไม่ใช่บีบในนี้
ไปแลก นี่อ่ะมึงรู้
บีบในนี้
ดักอีกแล้วดักกูอีกแล้ว
มึงรู้ทัน
บีบในนี้ลองชิมดิลองชิมดิ
สรุปเป็นไง
อร่อย
อ่ะคุณผู้ชมค่ะ รีวิวจบแล้วอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ
อร่อย เฮ้ยเร็วไป เร็วไป
อ๋อเร็วไปเหรอ
อีกตั้งหลายอย่าง
อ่ะโอเคโอเคมากินบ้าง
อืม อืม
หลังๆอ่ะอีดอกคืออาหารคุณผู้ชมไม่ดูแล้วนะรอดูว่าจะเล่นมุกตอนไหน
อืม
รอพี่แมวอย่างเดียวเลย
แล้วถามว่า
อืม
กดดันไหม
กดดันไหม ไม่อะ
เราเป็นคนมุกเยอะอยู่แล้ว
อืมไม่
คุณผู้ชมเม็ดแรกฝังตอนม.3 แล้วปัจจุบันมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
คนละมุก
คนละมุกเหรออ๋อโอเคโอเค
คนละมุกครับผมคนละมุก คนละมุก
หลังๆมุกเราก็เริ่มไปเรื่อยเหมือนกันนะ
คนละมุกคนละมุก
เริ่มไปเรื่อยแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะนี่คือเมนูที่เขาชอบที่สุดของ After Yum ค่ะยำแซลมอน เราต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะมันปังๆ
อ่า อือหือ ตายแล้วเห็นปากแล้วสงสารช้อนเป็นไง
คืออย่างนี้น่าจะถ่ายอยู่แล้วน้ำยำเขาเปรี้ยวเค็มหวานแบบนัว
น้ำยำเขาเป็นน้ำยำเดียวกันหมดไหม
เดียวกัน
รสชาติมันก็จะแบบ
คล้ายกัน แต่มันยำคนละรอบจะบอกว่าเท่ากันมันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
แต่ก็หาความต่างไม่เจออะ
อืม
แซลมอนดีเนาะ
อืม
บีชิมยังไง
แซลมอนดี
ที่หนึ่ง
อ๋อโอเค
ให้ถึงเลย
นี่ไปเด็กฝึกงาน
ชิมแล้วยำหมูยอ
ยังไงยำหมูยอ
ชิมแล้วหน้าแดงเลยพี่
ทำไมอ่ะ
หมูมันยอ
หมูยอโอเค
อืม
โอเค
เขินเขิน
รู้เลยหมูไม่เขินไงหมูยอ
เขินเขิน
ผ่านไม่ผ่านเราดูตรงนี้แหละ อีดอก
เขินเขิน
ดูจากมุกแล้วอะ
ได้
ประเมินผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านเหรอ
ได้
โอเค
เล่นไปก่อนเรื่อยๆอ่ะปูก่อนปูก่อนนี่ปูยังไม่ได้กินนะ
เล่นไปก่อนเอาปริมาณ ปูมีตัวเดียว
อืม
มีตัวสองตัว
อืม
มึงดูไปจะหมดจานแล้ว
อืม ปูได้คุณผู้ชม
ได้เหรอ
ได้
ไม่แหมเราก็ไม่รู้จะแบบรีวิวยังไงกับผู้ชมคือ After Yum อ่ะ
อืม
เขาไม่เคยทำเสียมาตรฐานค่ะ
อืม
รสชาติวันนี้ไม่มีแม่แตงพี่ดุดดิวใช่ไหมทุกอย่างร้านไม่มีอะไรสะดุดบกพร่อง
อืม อืม
คือรสชาติอาหารทุกอย่างแบบมาตรฐาน เจ้าของร้านไม่ต้องอยู่ก็รันได้
ใช่บอกคุณผู้ชมงี้นะที่นี่
ยังไง
เนี่ยเขาเป็นคิวที่แบบชัดเจนมากนะเขาพูดจาชัดเจนแต่น่ารักคุณผู้ชมเข้าใจไหม พูดจาชัดเจนบอกคิวชัดเจนทุกอย่างชัดเจนแต่น่ารักไม่ทำร้ายจิตใจคนมานั่งกินไม่ให้คนนั่งกินเนี่ยรู้สึกว่ามาขอกินอ่ะ
อืม
น่ารักพูดจาน่ารักและระเบียบชัดเจนต้องยกนิ้วให้จริงเขาจัดระเบียบได้ดีน่าไปอยู่กรมรด.
คิวเคิลเขานี่จัดระเบียบได้ดีกว่าตอนพี่เรียนรอดออีกอะ แจ๋วเลย
เนี่ยเห็นไหมเล่นไปก่อนเล่นไปเรื่อยๆมันก็ต้องมี
เออ
ดีบ้างแป๊กบ้าง
เฮ้ย อันนี้จริงอันนี้จริงเรื่องคิวนี่ยอมรับเลยแล้วก็แบบไม่ทำร้ายจิตใจมาดูกุ้งดีกว่า
พอแป๊กเราก็จะเน้นไปทางแบบ
ลองกิน
เราข้ามเลยเราข้ามเลย
รู้หรือกินยังไงรู้ยัง
รู้
น้ำจิ้มต้องผสมกัน
เหรอ
ใช่
ทุกอย่างเลยเหรอ
แล้วมีกระเทียมโทนแล้วใส่ใบสะระแหน่เข้าไปด้วย
สะระแหน่ ถ้าบางคนไม่กินสะระแหน่
เป็นคนไม่กินสะระแหน่ก็
เออ เออกินก็กินวะ
กินไม่ทันกินเถอะ
อืม อืม
ยังไง
เอาน้ำจิ้มผสมกัน รสชาติละมุนกว่าน้ำยำนะ
ใช่แต่เขามาว่านึกในใจตลอดมาโดยตลอดเป็นคำถามที่ค้างอยู่ในใจ
อืม อืม อืม
ต้องกินแบบน้ำจิ้มสองน้ำจิ้ม
อืม
ทำไมไม่เอารวมกันมาเลยแล้วก็ให้กูจิ้มทีเดียว
อืม อืม
ใช่
หรือไงหรือบางคนก็อาจจะชอบแบบเดียว
รสชาติน่าจะแตกต่างกันเดี๋ยว
ต่างสิ
อ่ะ สีแดงน่าจะออกหวานกว่า
ใดๆก็คือกุ้งแก้วแช่น้ำปลานี่นะกระเทียมโทนเขามาชอบไซส์มันพอดีแล้ว
อืม กำลังดี กำลังดี
ประเด็นคือเขาให้มาเท่ากับจำนวนกุ้งคุณผู้ชมดูค่ะอันนี้เราราดน้ำจิ้มสองแบบไปแล้วนะ
อืม
คุณผู้ชมก็บอกว่าก็เห็นแล้วค่ะก็รีวิว After Yum มา
เออ
ทั้งชีวิตเนี่ยก็หากินอยู่กับ After Yum หลายคลิปแล้วเหมือนกัน
อืม
แต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่ะพาพี่ชายมากินครั้งแรก
เออมา
นั่นหมายความว่าตลอดทั้งปี ของปีหน้า เราหากินได้อีกเยอะเลย
เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกตลอด
เพราะพี่ชายจะไปครั้งแรกเสมอ
เอาแบบไม่มีสะระแหน่บ้าง
ไม่มีสาระแหน่
อืม อืม จัดจ้านจริงๆที่นี่
ลองจิ้มด้วยจิ้มด้วย
กระเทียมเหรอ อ๋อ
อีกอันที่พี่มาไม่รู้เมื่อกี้ชิมยังหมูยอ
อืม อืมลอง
หมูยอเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แบบบ้าๆบงๆส่งตรงมาจาก
ทำไมอ่ะ อุบล
คือเอาตรงๆเลยนะ
อ่า
พูดผิดทุกคลิป
อ่า
เม้นมาคุณผู้ชม ว่าหมูยอส่งตรงมาจากไหน
ขอนแก่นอุบล
สักที่แต่ว่าเขาไปเลือกมาแล้วเขาแบบอร่อยมากแล้ว
อุดร อืม
กินทุกครั้งไม่เคยผิดหวัง
สามจังหวัดนี้แหละ
ส่งวันต่อวันนะ
อืมอร่อย
อร่อย
รสชาติดีอยู่แล้วน้ำยำที่นี่จะติดแบบรสชาติออกเปรี้ยวๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ใครที่แบบชอบรสเปรี้ยวเนี่ยถูกใจแน่นอน
แซลมอนอร่อยอ่ะชอบ
แล้วพอมาพี่ข้าวหลายรอบแล้วผมซัดกันนัวตลอดเลย
อ่าหมายถึงยำอ่ะ
ไม่ถึงกินไม่ถึงกิน
อ๋อ
<laughs> แทนที่จะบอกหมายถึงซัดกันเองแหละทะเลาะ
อ๋อ
แซลมอนดีที่สุด
พี่แมวอะขยับไปได้พี่เดียว
เหยียบไม่ได้
ติดแล้วใช่ไหม
มึงดูอีกู
เก็บได้เก็บได้นิดนึงนิดนึงมาเก็บมานิดนึง
มึงดูขาคืออีกู
นี่
แล้วมึงนั่งสิ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยคุณผู้ชมหมอนมันบอกว่าพี่เอาเหยียบเข้ามาหาพี่เมาอีกนิดนึงบอกเหยียบไม่ได้แล้วมึงดูเก้าอี้กู นี่ คือถ้าเหยียบนี้ไปนี้เลย คือไม่ได้แล้วชีวิตได้อยู่แค่นี้ เอาอะไรจากกูอีกเนี่ย
หมอบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ต้องไปว่าอะไรหมออย่าว่ามอนะ
ครั้งนี้หัวสีด้วย
อย่าว่ามอหัวสีนี้คือใจละลายมาก
แล้วก็หล่อมาก
หล่อมาก
เกาหลีมากอ่ะความสามารถพิเศษนะคุณผู้ชมไม่ใช่ทุกหน้าจะทำสีนี้ได้นะ จริงบางหน้าไม่ผ่านนะครับผม
บีว่าบีรอดปะ
เพราะผมไม่รอดอะ กลัว
อ๋อ
ใช่
อย่างข้าวเม่าเนี่ยรอด
ทำสีแดงแล้วรอดเลย
เอาอันนี้เรื่องจริงเพราะหน้าอย่างมึงเนี่ยทำอะไรก็ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อมันดีอยู่แล้ว
น้ำหน้าอย่างมึงทำอะไรก็ได้ไง
มันสวยอยู่แล้ว
แล้วเสียงดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะพี่นะ
น้ำหน้าอย่างมึงทำอะไรก็ได้ไง
อ๋อ เฮ้ย
เข้าหมดแหละ
โล่งใจ พี่แมวก็ยืนยันให้เราก็โล่งใจเพราะว่าจะไปทำสีเขียวสะท้อนแสงให้มันเข้ากับมอส เขียวแดง
เขียวแดงไอ้อัพทำส้มนะแล้วก็ไปยืนฉลองสี่แยกไฟแดงกัน3 คน เขียวหรือส้มแดง
เอาไหมครับ20
บูดาเปสต์
เออ
มาคุณผู้ชม
อิ่มอ่ะ
เดี๋ยวให้ตากล้องกินบ้างช่วงมอสชวนชิม
มา
โอ้ยจะบอกเป็นอาติไม่ได้แล้วอ่ะเป็นโอปป้ารีวิว
โอป้ารีวิว
กลับมาสู่ช่วงโอปป้ารีวิวค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยหลายสัญชาติ
เฮ้ยหลายสัญชาติด้วยไม่ธรรมดา
คือ
อืม
หลายสัญชาติหลายสัญชาติชาติแรกคือ
ชาติแรกคือ
ชาติหมาไงนี่ไง
ไม่
ว่ามอสอย่างนี้ได้ไง
อะไรนะครับ
ว่ามอสชาติหมา
ขายแล้วทักเล่น
ไม่บอกว่าชาติแรกคือเกาหลี
อ๋อ
นะครับผมกงยู
กงยู
กงยูกับกงขัง
กงขัง
เราจะคู่กันตลอด
<laughs> มา อาตยำนี่ที่มอสชอบนี่คือปูม้า
มาค่ะ ปูม้าเพราะว่าของเขาคัดมาสดและดีตลอด
ใช่อร่อย
ไป
ใช้มือนะครับ
ละสายตาจากผมของไอ้เต้ากงยูไม่ได้จริง ดูดปูยังขนาดนี้อ๋อ
อืม
อย่า <laughs> พี่เจอทุกคนไม่ได้นะ
ดูดปูยังขนาดนี้
โอ้
ดูด
อร่อยเหมือนเดิมเลยเข้มข้น
ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปผ่านแล้ว
แนวหล่อไปแนวหล่อ
ไม่ได้
ไปผ่าน
ไปแนวหล่อไปแนวหล่อ
อือหือ เอ้ยมันเข้มข้นขึ้นปะเนี่ย
มันเข้มข้นใช่ไหม
มันออกเปรี้ยวนะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม ไม่พี่กินครั้งแรกพี่รู้สึกเลยจะจัดไปทางเปรี้ยวเราจะจัดทางเปรี้ยวแต่อร่อยนะแต่จะจัดไปทางเปรี้ยวคนชอบเปรี้ยวนี่เด็ดเลย
อืม โอ้ยเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
เข้มข้นขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม
ดีอร่อย
อันนี้คือแซลมอนแซลมอน
แซลมอน โห
อร่อยเหมือนเดิมแซลมอนนี่ต้องยอมรับอร่อยเหมือนเดิม
เริ่ม
เขาบอกให้ยืนหนึ่งนะ ถึงน้ำยำเดียวกันแต่อย่างอื่นสู้
แซลมอนไม่ได้นะ
แซลมอนไม่ได้ไม่ได้จริง
หมูยอ
หมูยอ
เหมือนกันหมดเลยรสชาติสาม
ถูกไหม
เนี้ย
นี่เขาบอกว่ามาตรฐานนะ3 จานรสชาติน้ำยำเหมือนกันหมด
อืม
รสชาติน้ำยำเหมือนกัน
เหมือนเด๊ะๆเลย
เดะก็น้ำยำเดียวกันไง
อืม
อันนี้ต้องยอมเอาเขาเก่งนะแต่ว่ามันคือมาตรฐานนะยำกี่จานก็รสชาติเดิมใช่
อ่ะ รสชาติเดียวกัน
อันนี้คอหมูย่างนี่
อันนี้อ้าวอันนี้มุกอะไรนะอะไรนะ
คอหมูย่างนี่เขาไม่ได้ย่างธรรมดานะพี่
ทำไมครับผม
เขาทำไม
เขาเดินไปย่างไป
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
คอหมูย่าง
อ๋อคอหมูย่าง
อ๋อย่าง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 เดินย่างเดินโอเค
อ๋อคอหมูย่าง
โอเครู้เรื่อง
แจ๋ว
ไป
รู้เรื่อง
โบบะ
ต่อคิดไว้นะคิดไว้นะเดี๋ยวกล้องมาอีกคิดไว้นะ
เป็นไง มึงไม่ต้องไปนึกมุกสู้เขามึงแค่กินให้รอดพอ
ดี
เราเอาหล่อๆเราเป็นกงยูไป
<laughs> อย่านิ่ง ได้ให้ได้
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ตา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  ตาตาเราขายหล่อเราขายหล่อเราขายหล่อ
มาแล้วมาแล้วขายหล่อขายหล่อ
ทรงก็ต้องแบบ เป็นแต๋วแน่เลยทรงนี้ ดูออกเลย
รอ
เรารอเราขายหล่อ
กงเป็นกงยูแบบ featuring บางระจันก็ได้อยู่
อ่า
เขาควายเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รอแล้วรอแล้วตรงนี้
ไม่บางระจันสวยสวยรอผมสวยผมสวย ดูดปูอีกแล้วดูดปูยังขนาดนี้
ดูดเป๊ปซี่จะขนาดไหน
ไอ้ฉลาดเล่น ไป เนี่ยน้ำจิ้มสองอย่าง
โอ้โห
โหนี่คือยังไง
เข้มข้นทุกอย่างเลย
อ่ะ
อืม
ว่าไม่ได้
อือหือ
ยังไงคะ after ยำครั้งแรก
ครับผม อร่อยใครที่ชอบรสชาติจัดๆนะออกไปทางแนวเปรี้ยวนะถูกใจแน่นอนนะครับ ยังไม่ไปอีก
เราก็รอว่าจะมีมุกมีอะไรไหมเอาไม่มีผิดหวังคุณผู้ชมเขาว่าก็เหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันรอว่าจะมุกอะไรจะมาออกมาจากตัวเขา
ตามราคาครับผมก็ตามเรทนะครับผมเรทนี้เทปนี้200ก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับผมปล่อยแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ปล่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเทปหน้าเขาว่าจะเพิ่มมาอีก100คุณผู้ชมเราจะได้มุกที่เพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ After Yum ไม่เคยผิดหวังไม่เคยมาตรฐานเขาไม่เคยตกนะไม่เคยให้มีอะไรติดได้เลย ทุกครั้งที่มากิน ยังคงมาตรฐานเดิมเอาไว้เสมอจะกี่ปีกี่ปีนะคะคลิปแรกของช่องเราคือ After Yum
ครับ
จนมาถึงคลิปนี้ไม่เคยผิดหวังจริงๆนะคะมากินกันได้ค่ะ After Yum พัทยาอยู่ในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะคะตรงข้ามเปิดเป็น After Yum Shop มาซื้อน้ำปลาร้าและน้ำยำปรุงรสได้แล้วนะคะกลับบ้านเป็นของฝากจากพัทยาได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเปิดเวลาปิดวันเปิดวันปิดคุณผู้ชมเช็คจากเพจ After Yum จะง่ายกว่านะคะ
อืม อืม
คุณผู้ชมเขามาขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้ เพราะว่า มันบางทีมันโควิดปีใหม่อะไรเดี๋ยวงงกันไปนะคะคุณผู้ชมขอชมมาไว้ตรงนี้เลยว่าวันนี้ไม่มีแม่แต่งไม่มีพี่ดุดดิว ทุกอย่างโฟลว์มาตรฐานดี แล้วก็ไม่มีอะไร ติดขัดเลย รสชาติอาหารเหมือนกันทุกจานอันนี้ต้องชมจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรให้ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะคะอาจจากลากันไปนะคะ พี่แมวนะคะ พี่แมวนะคะมอส แล้วก็นี่เขาสัญญาว่าเขาคิดมุกมาใหม่เดี๋ยวจะคิดมุกมาใหม่ จะเล่นอีกเล่นจนกว่าจะขำ
อ่ะ
ไม่ขำไม่หยุดหรอกจริงๆ